กินด้วยกันอย่าทะเลาะกัน จ้มอิ่มไหมจ้มอ่ะจ้มมาอีกไหม น่าสงสาร กินด้วยกันดีๆ ไม่ต้องแย่งกันมีเยอะมีอีก จ้มอิ่มยังจ้มมาอีกไหม แม่วัวยังไม่อิ่มเหรอ กินในช่วงนี้ไม่ได้ <laughs> จมก็ยังไม่อิ่มอ่ะจมอ่ะ เอาวัวเอาเด็กๆเด็กๆยังไม่อิ่มเอา เอ๊ะจองพี่น้องจะทะเลาะกัน เอาวัวเอา เอาวัวเอา เอาหมดแล้ว โอ้ยโอ้ยสมกับหมด อะไรลูก หมดแล้ว เอาจมไม่ไปกินที่แม่เทให้อ่ะ อร่อยอ่ะ
มันจะเป็นแท่งๆอย่างนี้ใช่ไหม
อืม
แล้วพอกัดอ่ะ คือข้างในมันจะเป็นมาร์ชเมลโล่อย่างเงี้ย
อืม
อืม
อืม อืม ก็เก็บซองไว้เดี๋ยวแม่ไปหาซื้อให้
สำลีมองหน้าแม่น่ะ
แม่ต้มปลาทูเพิ่มอยู่ ต้มปลาทูอยู่หมดแล้วหมดชามแล้วทำเกือบเต็มชาม เด็กๆกินหมดเลย ทำเกือบเต็มชาม ไป กินแล้วก็ไปนอนแม่ไปทำงานแล้ว หมดแล้วจ้ม ก็เมื่อกี้แม่ให้จ้มแล้วจ้มไม่กินอ่ะ ไป แม่ไปทำงานแล้ว หมดแล้ว หมดแล้วจ้มไม่จ้ม ไปเด็กๆกินอิ่มแล้วก็ไปหานอน โตอีกหน่อยก็เตรียมหาบ้านแต่ไม่รู้ว่าจะหาบ้านได้ไหมอะไรน้องเจ้ามา อะไรครับ สุดหล่อ จ้มสุดหล่อ โตอีกหน่อยก็เตรียมหาบ้าน ไม่รู้จะหาบ้านได้ไหม เป็นแมวสีดำ จมหนึ่งมาอีกแล้ว เดินมาแล้ว จมมาแล้ว จมอีกหนึ่งจมมาแล้วมาไม่ทัน จมมาไม่ทันกินข้าวอ่ะข้าวหมดแล้วอ่ะ จมมาไม่ทันข้าวแม่ดาหมดแล้วอ่ะ เขากินกันหมดแล้วแม่ทำตั้งเยอะอ่ะ แม่ทำตั้งเยอะเขากินกันหมดแล้ว ไปแล้ว ตามี่ อุ้ย ตามี่ ไปแล้วไปแล้วจ้ะ ไปแล้วไปนอนเด็กน้อยไปนอน <laughs> ไปนอนได้แล้วกินอิ่มไปนอน